กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Build a Zoo นะครับ ก็อีกประมาณ 2 วันเนี่ยก็จะมีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับ เป็นอัปเดตนี่เลยนี่ ผมขึ้นให้ดูครับ เป็น New Pet นะครับ เป็นสัตว์ใหม่นะครับมีคนบอกว่าพี่ครับโปเกมอนชัดๆ เป็นไปได้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเขามีอัปเดตของอาทิตย์หน้าหน้ามาด้วยนะ ไม่สิต้องบอกว่าอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์นี้เป็นอัปเดตที่ให้ดูไปเมื่อกี้ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็น Thanksgiving Day นะครับ รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> นะเหมือนจะเป็นอะไรนี่น่องไก่เหรอ เป็นน่องไก่ครับ น่าจะมีอีเวนต์ให้เราเล่นกันแหละ นะครับ และเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่ผมสามารถหาได้ตอนนี้ bew pakorn shop นะครับผมมีครบจบทุกอย่างในเกม Roblox นะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับ Build a Zoo ก็จะมีสัตว์มีไข่นะครับโกการเล่นก็จะมีเป็นสัตว์นะครับก็จะมีเกมอื่นให้คุณได้เลือกใช้อีกนะครับด้วยนะครับ bew pakorn shop ครับนะครับจริงๆเนี่ยโค้ดเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้นะผมเป็นโค้ดส่วนตัวของช่อง YouTube ต่างๆนะครับของแบบต่างประเทศนะครับก็บางอย่างเนี่ยอาจจะมีโค้ดอีกแต่ผมหาไม่เจอนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมรวบรวมมาให้นะครับได้ ticket ทั้งหมด 96 ใบ นะครับและเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเกมพาสทุกอย่างเลยว่าอันไหนควรซื้ออันไหนไม่ควรซื้อนะเผื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นใหม่ นะครับผมไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปอีกรหัสนึงเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปใส่โค้ด 96 ใบให้ทุกคนได้รับชมกัน อ่ะก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมวิธีการใส่โค้ดนะครับก็กดไปที่ shop ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับผมโค้ดทั้งหมดนะครับ 96 ใบนะครับผมเริ่มจากโค้ดแรกนะครับ นี่เลยนะครับ NYAA นะครับผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับช่องหนึ่งในแอปดำนะครับไม่รู้ว่าถ้าผมพูดชื่อแอปดำแบบเป็นชื่อจริงๆเนี่ยผมจะได้ลงคลิปนี้หรือเปล่านะครับเอาไว้ผมพูดว่าแอปดำแล้วกันนะครับผมก็ลองเอา search ได้นะครับผม NYAA นะครับในแอปดำน้องก็อาจจะเจอนะครับผมก็โค้ดนี้นะครับก็จะได้ตั๋วนะครับ 20 ใบนะครับแล้วก็ได้ไข่ Unicorn Pro นะครับก็คือเหมือนโค้ดผมเลย นะครับเหมือนโค้ดของผมเลยก็คือโค้ด sub to zeroghost นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าได้ 20 ใบจริงไหม นี่ครับได้ตั๋ว 20 ใบ นะครับแล้วก็อีกโค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ดของไม่รู้ว่าเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นจากแอปดำอินฟลูเอนเซอร์นะครับมีชื่อว่า DRUSCXLLA นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็น อินฟลูเอนเซอร์ในไหนนะครับผมลองใช้ดูนะครับได้เหมือนกันเลยนะครับผมก็จะได้มาตอนนี้นะครับก็เราจะมี 40 ใบแล้วนะครับและต่อไปนะครับเป็นโค้ดส่วนตัวของช่องผมเองนะครับ sub to zrg zeroghost นะครับพี่แอฟผมใส่โค้ดนี้แล้วแต่ว่ามันขึ้น exchange fail นะครับเขียนตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับให้ถูกต้องนะครับตามนี้นะครับถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยคือจบเลยนะครับก็จะใส่โค้ดไม่ได้นะครับผมใช้เลย นะครับก็3ยูทูบเบอร์อ่ะไม่รู้ว่าอีก2คนเอ้ยไม่รู้ว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าแต่ขอเรียกว่ายูทูบเบอร์เลยแล้วกันนะครับก็จะได้ไข่ Unicorn Pro นะมาทั้งหมด15ใบครับสามารถเล่นแบบก้าวกระโดดได้เลยนะ นี่ครับวางเลยครับ วางเลย ก็ในไข่ Unicorn Pro นะครับ ก็จะมีสัตว์ประมาณนี้นะครับ สามารถเล่นแบบก้าวกระโดดเลย นะครับอ่ะวางเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ววางให้หมดเลย อ่ะพอแล้ว แล้วก็ต่อไปนะจะเป็นโค้ดย่อยๆของทางเกมนะครับผมทั้งหมดรวมกัน 96 ใบ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมนี่เลยนะครับเนื่องจากว่าโค้ดของทางเกมของเกมนี้เนี่ยมันชอบใส่โค้ดอะไรมาก็ไม่รู้ครับดูดิ 3xKK8Z2WB6G เนี่ยไม่มีความหมายครับ แต่ก็ขอบคุณสำหรับโค้ดครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่หมดเลย ปึ๊บ อ่ะ 60K CCU ใช้ได้ไหมเนี่ยยังได้อยู่โอเค Delay Gift Halloween ใช้ได้ไหม ใช้ได้อยู่โอเคไม่มีโค้ดไหนหมดอายุนะครับยังใช้ได้อยู่หมดเลย แล้วก็อันนี้โอเคอ้าวอันนี้ใช้ไปแล้ว อ้าวโค้ดหมดอายุแล้วใช้ไม่ได้ครับ อ่ะโอเคได้มากี่ใบเนี่ยอุ้ยได้ Halloween Egg แบบ snow เลยนะครับโอ้โหสุ่มมาโชคดีจัด โชคดีมากๆได้ตั๋วมากี่ใบเอ่ย ทั้งหมด96ใบครับนี่อย่างที่ผมบอกไปเลย96ใบนะครับแล้วก็ผมจะแจกทิปนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ได้ตั๋วมานะครับ96ใบและสุ่มไม่ได้ไอเนี่ยโดมฮาโลวีนครับแนะนำว่าให้รีรหัสครับ ให้ สมัครใหม่เรื่อยๆครับแล้วก็มารีสุ่มฮาโลวีนเรียมตรงนี้ นะครับของดีครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูว่ารหัสนี้เนี่ยผมจะได้ไหมนะ ไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าเรากด10ปุ๊บแล้วถ้าเกิดได้เนี่ยมันจะขึ้นว่าโอนนะครับอันนี้คือไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ นี่ครับถ้าเกิดได้จะขึ้นแบบนี้ครับโอนเห็นไหมอันนี้คือผมได้มาแล้วนะครับเป็นฉายา Dragon Trainer แบบนี้ นะครับปึ๊บไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้นี่ครับได้แล้วครับง่ายๆเลยได้ง่ายมากครับถ้าขึ้นได้จะเป็นแบบนี้เลยครับโอนแบบนี้ นะผมก็ได้มาแล้วนะมีใครจะเอาไหมอันนี้ผมแจกก็ได้นะไอดีเนี้ย เดี๋ยวผมใช้เลยเนี่ยครับ <laughs> มาถึงมีโดม <laughs> มาถึงมีโดมก็จะทำให้การเล่นเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น นะไม่ใช่ง่ายยิ่งขึ้นง่ายมากๆเลยดีกว่า มีอีก36ใบนะครับมา สุ่มหมดเลย ดูดิได้สัตว์สักตัวไหม เหมือนจะไม่ได้เพชรเลยปะไม่ได้เพชรเลยครับ อ๋อได้นี่หว่า อ๋อได้อยู่ครับได้สัตว์มาประมาณนี้ นะครับก็ถามว่าก้าวกระโดดไหมก็ก้าวกระโดดอยู่นะ ไอ้ไข่นี้มันกี่นาทีอะ13 ชั่วโมงยังนานเลย นี่ครับ วางลงไปแบบนี้เลย ปึ๊บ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  อ่ะวางไปวางไป โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ด 96 ใบและเทคนิคการเล่นนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง game pass อันใหม่แล้วก็ game pass ทุกอันเลยนะว่าอันไหนควรซื้ออันไหนทำอะไรได้และอันไหนจำเป็นมากๆตอนนี้ผมกลับมาที่ ID หลักของผมนะครับ ZRG พร้อมกับฉายา Content Creator นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ rush อย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าคุณมีงบนะครับจัดแม่งทุกอย่างเลยครับที่เป็น game pass ในเกมนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องรู้ว่ามันทำอะไรได้ครับ <laughs> เพราะว่าทั้งหมดนี้มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ ประมาณ 2-3 พัน Robux มั้ง แล้วก็ตรงนี้นะผมไข่ Celestial Egg เนี่ยกำลังจะไปแล้วนะครับ ในอีก 4 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไร และไอ้ม้ายูนิคอร์นเซราฟีน่าอะไรเนี่ย ผมก็สุ่มไม่ได้สักทีครับ <laughs> โคตรเกลือนะครับ เริ่มจาก game pass แรกเลยนะครับ เป็น game pass ใหม่นะครับนี่ครับ Max Trader 40 นะครับ แล้วก็ New Trader เนี่ยจะมาทุกๆ 90 วินะครับ ปกติเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมาทุกๆ 2 นาที เอ๊ะ ไม่ใช่ จะมาทุกๆ 3 นาทีใช่ไหม ตอนนี้ครับ ถ้ามี game pass นะครับ ก็จะเหลือเพียง 90 วิหรือ 1 นาทีครึ่งนะครับ หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ และ Max Trade นะครับ ที่เราสามารถstack trade ได้ตรงนี้เนี่ย จากตอนแรกเป็น 10 นะครับ ถ้าเราซื้ออันนี้เนี่ยจะกลายเป็น 40 นะครับ ถามว่าดีไหม ดีครับ อัปเดตนี้นะครับ และระบบนี้เนี่ยสามารถหาตัว1ล้าน8แสน7แสนเนี่ยได้ง่ายมากๆ ด้วยการเทรดนะไม่จำเป็นต้องสุ่มไข่เลยนะครับ อัปเดตนี้ก็สามารถมีตัว 1 ล้านได้นะครับ แนะนำครับ ซื้ออันนี้อย่างเดียวก็ได้นะ เออมันดีมากนะครับ อันนี้ ต่อไปนะผมเป็น Pass VIP นะครับ ก็จะบวกเงินนะครับ 50%นะครับ สามารถ stack ได้ และบวกโชคอีก 50%นะครับผมก็ stack เงินในที่นี้ก็คือเหมือนอันขวาเลยครับ Basic Coin Bonus นะผมก็จะได้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 100% stack กับ VIP นะครับ ก็กลายเป็น 150% นะครับผม แล้วต่อไปนะครับ Mega Luck นะครับ สามารถ stack ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะบวกโชคเฉพาะตอนเราสุ่มไข่เท่านั้นนะครับ ตอนเทรดจะไม่นับนะครับ จะได้โชคอยู่ที่ 100%นะครับ และทางขวานะครับ Ultra Luck นะครับ เหมือนกันเลยนะครับผม เอาเฉพาะตอนสุ่มไข่ บวกโชคเข้าไปอีก 400%นะครับ รวมกับอันเก่าเนี่ยเป็น 500 และบวกกับ VIP อีกเป็น 550 นะครับผม ต่อไปนะครับ Speed Up Hatching นะครับผมทำให้ไข่เนี่ยโตเร็วขึ้นนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยผมฟักไข่ 13 ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าผมมี 50%นะครับ จาก 13 ชั่วโมงเนี่ยจะเหลือเพียง 6.5 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ หายไปเลยครับครึ่งหนึ่งนะครับ และอันขวานะครับผมเป็นอันที่ทุกคนถามเยอะมากว่าพี่ครับนกคูกมันหลับ พี่ครับผมมีนกคูกแต่มันไม่ใช้นะครับ นกคูกอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะเก็บเงินให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเก็บนะครับผมเพียงคุณซื้อมานะผมจริงๆซื้อมามันก็ activate เลยนะนกคูกนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ครับตรงนี้นี่ครับดู <laughs> คอสั่นด้วย <laughs> ดูใหม่ดูใหม่คอสั่นครับวิธีการเปิดปิดนะครับผมก็ไปที่ขวาบนนะครับรูป setting หรือฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ activate all นะครับถ้าเรากด off นะครับมันจะหลับแบบนี้เลย นี่มันหลับครับหลับในที่นี้คือมันจะไม่เก็บเหรียญให้เรานะครับถามว่าถ้าไม่เก็บเหรียญให้เราเนี่ยมีข้อดียังไงนะครับเราสามารถ stack ตังค์ได้ครับนี่ stack ไปเรื่อยๆครับแล้วก็รอ admin abuse หรือไม่ก็รอเปิดน้ำยา coin ก็ได้ครับแล้วก็เก็บทีเดียวนะครับสำหรับคนขี้เกียจนะครับผมก็เปิดไว้เลยครับทั้งวันทั้งคืน AFK ก็เปิดไว้เลยนะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันแก้บั๊กเรื่องเงินหรือยังนะเพราะว่าสมมติว่ากิฟฟินผมเนี่ยผลิตเงินไว้ประมาณ 90 ล้านใช่ไหมออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะมันอาจจะลดเหลือ 70 ล้าน ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยแก้ไปยังแต่คิดว่าน่าจะแก้แล้วนะเพราะว่ามันหลายอัปเดตแล้วนะครับผมอ่ะต่อไปนะผมควรซื้ออันไหนบ้างนะครับสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับซื้อแม่งหมดเลยครับทุกอย่าง <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับแนะนำนะครับ ซื้อแค่ Premium Trade ก็พอ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่และงบน้อยนะครับ ซื้ออันนี้ก่อนเลย Premium Trade นะทำให้การเทรดเนี่ยเพิ่มไป40 รอบ โอกาสได้ตัว1ล้านเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณมีอันนี้แล้วนะครับเลื่อนลงมา VIP นะครับสำหรับผมยังไม่จำเป็น Basic Coin ยังไม่จำเป็นนะครับ Mega Luck ยังไม่จำเป็น Ultra Luck ก็ยังไม่จำเป็นนะครับ Speed Up ก็ยังไม่จำเป็นนะครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยนะครับ คือนกฮูกครับ นกฮูกเก็บเงินให้เรานะครับ เราสามารถแบบไปยืน AFK ตรงนี้ได้เนี่ย AFK ตรงนี้ยืนประมาณตรงนี้ครับ แล้วก็รอไข่มาแล้วก็เดินไปกดซื้อ ไข่มาก็เดินไปกดซื้อครับไม่ต้องมาวิ่งเก็บวิ่งเก็บวิ่งเก็บนะครับ ถามว่าทำไมไอ้พวกเงินพวกโชคเนี่ยยังไม่จำเป็นนะครับ ผมมองว่ามันบวกน้อยไปครับเห็นไหมบวก coin 50บวก coin claim อีก100%นะครับ ทุกคนลองดูขวาล่างครับ เห็นไหมผมบวกอยู่ที่ 1,500%เลยนะครับ ถ้าไม่มี VIP กับไม่มีโบนัส coin เนี่ยมันก็หายไปแค่ 150%เองนะ มันอาจจะไม่คุ้มนะครับผมเราก็ไปใช้บริการตัวใหญ่นะครับเอา Robux เนี่ยไปซื้อตัวใหญ่จะคุ้มกว่านะครับมันใช้ 399 Robux มั้งนะครับจะคุ้มกว่านะครับแล้วก็เอา Robux เนี่ยไปซื้อเบ็ดดีกว่านะครับตัวทางน้ำเนี่ยจะได้โหดๆนะครับในคลิปที่แล้วไม่ใช่ในคลิปสิในไลฟ์มีคนบอกว่าพี่ครับไม่สุ่มตัวน้ำแล้วเดี๋ยวผมอยากดูตัวน้ำเดี๋ยวคลิปหน้าจัดให้ครับ ผมต้องขอตัวไปหาไข่ก่อนนะตอนนี้ไข่ค่อนข้างจะขาดแคลนนะมีแต่ไข่บกอ่ะเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตกปลาเลยเนี่ยมีแต่ไข่บกทั้งนั้นเลยครับไข่น้ำไม่ค่อยมีเลยเนาะเพียทุกคนก็น่าจะสรุปได้แล้วเนาะว่าควรซื้อไหนดีนะครับแล้วก็ไอ้พวก forever pack ไอเนี่ย super trade pack เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับไอ้พวกชงโชทงโทเทมอะไรเนี่ยก็ข้ามไปก่อนนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำนะครับเอา Robux ไปทำให้รหัสมันผลิตเงินได้เร็วขึ้นดีขึ้นเยอะขึ้นดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็อาจจะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับและอีก 2 วันนะครับจะมีอัปเดตแล้วอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์สดนะครับวันศุกร์ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยมีแอดมิน abuse หรือเปล่า ถ้ามีนะผมจะลงคลิป YouTube Short ไว้ให้นะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วผมเย้